สวัสดีสมาชิก To be number one ทุกๆคน เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ Princess Vlog สำหรับ Vlog นี้บอกได้เลยว่าสาวก ไอ ที ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดสำหรับคนที่ไม่ใช่สาวก ไอ ที รู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ ทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้ หรือไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ทั้งหมดตามนี้ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคนมากกว่า วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำอุปกรณ์ Gadget ที่มีติดตัวอยู่เป็นประจำ ทั้งใช้ทำงาน ติดต่อสื่อสาร และในขณะเดียวกันก็ใช้เป็นอุปกรณ์เล่น ๆ ช่วยในการ relax ด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงเรื่อง Gadget ส่วนตัวของเรา ทุกคนรู้หรือไม่ว่า Gadget คืออะไร เรามาหาความหมายของ Gadget ไปพร้อมๆกันก่อนดีกว่า Gadget ก็คืออุปกรณ์สิ่งประดิษฐ์ด้านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหรืออุปกรณ์ก็สามารถเรียกว่า Gadget ได้เหมือนกันแต่จะเป็นประเภทไหนก็อยู่กับอุปกรณ์นั้นๆด้วย ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ Gadget ที่อำนวยความสะดวกในยุคปัจจุบัน เช่น Smart Watch Tablet กล้องถ่ายรูปหรืออย่างเครื่องฟอกอากาศก็ใช่นะ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอ Gadget ที่เป็นของคุณหมอเองใช้งานอยู่จริงๆ ส่วนเรื่องแบรนด์เราก็ไม่เชิงยึดติดเท่าไหร่ จะใช้แบรนด์ได้ทั้ง iOS และ Android แล้วก็เราก็สนใจคุณสมบัติและเทคโนโลยีของ gadget ต่างๆ ว่ามีอะไรที่เราจะใช้ได้ ส่วนของของเราที่จะมีอะไรนั้นก็ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลย Gadget แรกที่จะภูมิใจนำเสนอก็คือ Smart Watch Smart Watch นี้เป็น gadget ที่เราใช้เป็นประจำทุกวันเลย เป็น Apple Watch ตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็ monitor ในการ exercise ในการที่ใช้ชีวิตออกกำลังกายเดินอะไรอย่างนี้ เช็คแคลอรี่ที่ใช้ไป step ที่เดิน มันก็ดีมาก มันก็จะเตือนว่าเรานั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่น gadget ต่างๆ นานเกินไป มันก็จะเตือนให้เราลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นขยับเขยื้อนแม้แต่ลุกขึ้นหายใจ สมาร์ทวอชที่ใช้อยู่ก็สามารถที่จะ sync กับสมาร์ทโฟนได้ ถ้าเรามีไลน์เข้ามาอะไรอย่างนี้ มันก็จะบอกเราสามารถเช็คไลน์ได้ ตอบไลน์ก็ได้ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ในสมาร์ทวอชรุ่นใหม่ๆ ก็ always on display หน้าจอ on ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่กินแบตเตอรี่ ซึ่งก็ดีมากๆ เพราะเราก็ไม่จำเป็นต้องชาร์จทุกวัน แต่ความจริงเราก็ชาร์จทุกวัน gadget ที่สองที่อยากจะนำเสนอก็คือแท็บเล็ตเป็น iPad ใช้ตลอดเวลาเป็นประจำเลย ตลอดทุกชั่วโมงทุกนาที โดยส่วนมากจะใช้เช็คข่าวคราว เช็คไลฟ์เช็คข้อมูลต่างๆ เพราะมันเห็นชัดดี แล้วก็ดูหนังดูละครดูอะไรอย่างนี้ เราก็จำเป็นต้องใช้แว่นป้องกันแสงสีฟ้าด้วย เพื่อไม่ให้สายตาเสีย แล้วก็ในการที่จะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ในการวาดรูปเหมือนสเก็ตรูปอะไรแต่อะไรอย่างนี้เพราะเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากก่อนที่จะวาดในกระดาษแล้วจะเขียนลงแท็บเล็ตความจริงลงแท็บเล็ตมันจะลงสีง่ายมากกว่าแล้วก็เลยหันมาวาดในแท็บเล็ตมากขึ้นใช้ปากกาดินสอบางอันก็เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็มันก็มีหมดก็ทำให้วาดรูปในแท็บเล็ตสนุกมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามโดยมากบางทีเราก็จะจด short note ได้ง่ายโดยไม่ต้องเปิดโทรศัพท์อย่างนี้สายดูหนังก็น่าจะชื่นชอบแท็บเล็ตดูหนังในแท็บเล็ตก็จะไม่เปลืองสายตาเท่ากับเ, เราดูใน iPhone อะไรอย่างนี้เพราะจอใหญ่ความจริงมีแท็บเล็ตที่จอใหญ่กว่านี้หรือเราจะดูในโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้แต่แค่นี้ก็เยอะแล้วล่ะ gadget ที่สามก็หูฟัง ถ้าสมมติคนบางคนก็มีปัญหาในเรื่องหูฟังในเรื่องสายที่พันกันบางทีสายมันก็หักก็ขาดอะไรอย่างนี้ ทุกๆคนก็คงจะเจอปัญหานี้ แต่ทีนี้มี wireless อันนี้ก็อันใหม่ได้มาใหม่ เป็น earbud ของ Samsung เราก็มีหูฟังแบบนี้ต่อด้วยบลูทูธทั้งสองอย่างก็ถือว่าตอบโจทย์มาก ก็ไม่ต้องไปคอยพันหูฟังอะไรต่ออะไรต่างๆต่อไป แต่เราก็ต้องมาชาร์จแบตเตอรี่ของหูฟังของ earbud ของ earphone อะไรแบบนี้ แล้วเราก็ต้องต่อเข้ากับแท็บเล็ตบางทีเขาใช้การตัดต่อเสียงกับภาพก็ไม่ค่อยตรงกัน แต่ยังไงก็ตามเราไม่ sophisticate ขนาดนั้น ในการจะตัดต่อวิดีโอก็แนะนำให้กลับไปใช้หูฟังแบบเดิมดีกว่า อย่างชิ้นต่อไปก็คือเครื่องฟอกอากาศ Air Purifier เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา อันนี้เราเอามาแบบพกพา ถ้าตั้งไว้ที่บ้านก็เป็นของธรรมดาใช่ไหมโมเดลนี้ก็เรียกว่า Airvida เอ็ม วัน แบบเบาๆ น้ำหนัก ยี่สิบ กรัมเท่านั้นเอง ก็จะใส่ตลอดเหมือนเป็น accessory อย่างหนึ่ง เป็นเครื่องประดับ ก็คล้องคอไปไหนมาไหนเป็นประจำ เพราะว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มไม่ดีอีกแล้ว ตอนนี้มีทั้งโควิด มีทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปัจจุบันค่าฝุ่นบ้านเราก็พุ่งสูงขึ้นจนถึงวิกฤตในบางที่ เพราะฉะนั้นมี Air Purifier ก็ช่วยมาก เพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ส่งผลกระทบในระบบทางเดินหายใจและสุขภาพภายในในระยะยาว หลายคนที่ใช้ชีวิตนอกบ้านหรือต้องเดินทางไปที่ต่างๆ ก็แนะนำให้ใช้ Air Purifier แบบพกพาแบบนี้ก็จะช่วยได้มาก ไม่งั้นเราก็แพ้อากาศต่อไป นอกจากนี้ก็ยังมีสมาร์ทโฟนที่ใช้ติดตัวเป็นประจำก็ใช้เกือบจะเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของตัวเองใช่ไหมก็จะมี iPhone สิบเอ็ด Pro Max เพราะถนัด iOS มากกว่า แต่แล้วก็มี Samsung Note ยี่สิบ เพิ่งได้มา ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก็ใช้สำหรับเขียนรูปมีปากกา เขียนได้ดีพอๆกัน ภาพอะไรก็สวย ยังไงก็ตาม สมาร์ทโฟนปัจจุบันเทคโนโลยีมันไปไวมากๆ มันอัปเดตออกมาทุกปีเลยทุกไปไวใช่ไหมเปลี่ยนโทรศัพท์แป๊บเดียวสักไม่กี่เดือนเขาก็จะเปลี่ยนอีก ในการที่จะทำความเข้าใจกับมันบางทีก็ทำไม่ทัน และสำหรับการใช้อุปกรณ์ gadget ทุกคนก็คงจะไม่จำเป็นต้องมีทุกๆอย่างจริงๆมันมีเยอะอีกหลายอย่างเยอะแยะมากมาย การที่เราจะเลือกซื้อ gadget แต่ละชิ้นก็ต้องพิจารณาดูดีว่าเราใช้หรือเปล่า เราไม่ได้อยากจะดูเท่เรามีเพราะเราจำเป็นต้องใช้จริงๆ อย่างเช่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเรื่องเครื่องกรองอากาศอะไรแบบนี้ ความจริง gadget มันก็จำเป็นเมื่อ gadget นั้นสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเรา หรือเอาไปสร้างรายได้ ถ้าสมมติซื้อมาเพราะว่ามาฝึกวาดรูปอะไรก็ยังยังไม่จำเป็นใช่ไหมถ้าฝึกวาดรูปเราก็ฝึกกับกระดาษก่อนดีกว่า เพราะว่าอันที่จริงมันก็เขียนได้ละเอียดมากกว่า แล้วก็ให้คล้ายๆว่าการวาดรูปให้ความรู้สึกจากจากใจเรามากกว่า อย่างไรก็ตามถ้าพวกเราอยากได้จริงๆก็ค่อยๆสะสมไปแล้วก็ทำงานกับเก็บเงินซื้อ แต่ถ้าสมมติต้องไปกู้เงินเข้ามาซื้อโดยที่เราเอามาใช้เล่นคงไม่เห็นด้วย แต่ถ้าสมมติจำเป็นจะต้องใช้ในการทำงานก็เห็นด้วย หวังว่า vlog นี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคน ถ้าเราจะพูดถึง vlog หน้า เราจะมีสาระอะไรดีๆมาฝาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ To Be Number One Channel เราก็จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆจากโครงการ To Be Number One แล้วเราค่อยพบกันใหม่ใน Vlog หน้า โอเค บาย